ความอร่อยทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าตัวเฉลียวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่มีรสชาติความอร่อยติดอันดับ 6 ของประเทศไทยแล้วตอนนี้นะคะ ยิ่งทุกคนใช้สูตรนี้เลยจะลดไวมากๆ นี่เลยค่ะ บีบมะนาวไปค่ะ1ซีกแบบนี้ วิหอมมากค่ะทุกคนคือหอมกลิ่นชามากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าใครหนัก 50 กิโลให้ทานวันละ1ซอง แต่ถ้าใครหนักมากกว่า 50 กิโลขึ้นไปอะค่ะ สามารถทานวันละ2ซองได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ ลูกค้าค่ะ เวลาที่ลูกค้าทานอย่างต่อเนื่องนะคะ น้ำหนักของลูกค้าค่ะ จะค่อยๆลดลงไวมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากลดแบบเร่งด่วนนะคะ นี่เลย ต้องซูมได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เพชรให้ทาง RD นะคะทำสูตรพิเศษค่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็นแคปซูลนะคะ แต่ตัวนี้เพชรทำมาเป็นสูตรที่ทานง่ายค่ะ คงความเป็นสมุนไพรแบบพิเศษและพรีเมียม ตัวนี้นะคะสามารถละลายได้ในน้ำชามะนาวค่ะ สุดๆ ไม่มีใครทำแบบเราได้แล้วค่ะทุกคนนะคะ อันนี้นะคะ เทียบเท่ากับแคปซูลเลยนะคะ แต่ว่าสูตรใหม่เนี่ยก็บอกตรงๆว่าอาจจะแรงกว่านิดนึง <laughs> คือมันต้องเหมาะสำหรับคนที่ 50 กิโลขึ้นไปไง ทุกคนทานวันละ 1 เม็ดได้เลย แต่ถ้าใครหนัก 50 กิโลขึ้นไปคือทาน 2 เม็ด ถ้าทานชามะนาว 1 ซองให้ทาน 1 เม็ด ทานชามะนาว 2 ซองให้ทาน 2 เม็ด แต่เกินนี้ไม่ได้แล้ว เพราะนี่ก็โคตรแบบเห็นผลแล้วนะคะ กล้ายืนยันคืนเงินเลยอะนะคะ โอเคนะ โอเคไหมนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตีผลาที่เป็นสูตรที่เพชรทำมาในลักษณะที่ว่า สมุนไพรแท้ๆ มีส่วนผสมของตัวมะขามป้อมตัวสมอไทยแล้วก็สมอพิเภกนะคะ ทุกคน โคตรเห็นผลอะ ยิ่งกินคู่กับชามะนาวคือโคตรเห็นผลจริงๆ ถ้าทุกคนเอาไปกินแยกไม่เห็นผลนะคะ เอาไปกินคู่กับอย่างอื่นก็ไม่เห็นผล แต่ด้วยสารสกัดอะค่ะ เวลาที่มารวมกันแล้วอะมันจะทำให้ลูกค้าไม่โยโย่ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ โคตรดีจริงๆค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะ ทานได้เลยค่ะ แบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่หนัก 100 กิโลขึ้นไปหนูต้องทานแบบ4ซอง5ซองหรือเปล่า ไม่จำเป็น2ซองเอาอยู่ ยิ่ง 80 โล 70 โล โอ้โห เอาอยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจ นะคะ พร้อมยัง พิมพ์น้ำหนักของตัวเองมาได้ไหมจะได้แจก